ในชีวิตจริง พวกเขาเหล่านี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกสำหรับแฟนๆ แต่ในเกม FC ONLINE ผมจะพาทีมนี้ขึ้นดาวดำ ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น FC ONLINE ให้เก่งขึ้น หรืออยากจะรู้พื้นฐานในเรื่องเกมรับเกมรุกต่างๆเนี่ยสามารถมาลงคอร์สผมได้นะครับ ผมมีคอร์สสอนแนวทางการเล่นอยู่ครับ ราคา 150 บาทต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับการันตีดีขึ้นแน่นอนทัก inbox มาได้เลยนะครับ ไปเลย เหลือแค่เปลี่ยนแผนในเกมไป มาแล้วครับผู้โชคดีคนที่หนึ่งเซเว่นนิกิโต S9 โอ้โห มาเน้นหน่อยแล้วกันวะ เชี่ย ทีมนี้ต้องตาผู้เชลซีไหมพี่ตู้ได้ stat แบ่งหน่อย โอ้ยเอาไงดี อัมราบาดมาดิครับเตะให้เลยครับแบ็คซ้ายที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ เชี่ยทำไมบอลมันเป็นอย่างนี้วะ อุ๊ยอุ๊ยอ้าวจุดโทษ <laughs> จุดโทษดิชัตเตอร์เบค ตอนนี้สบายใจจัดเลยเหรอเฮ้ยเหรอหนักเลยเหรอวะเช็ดนี่ fuck you อะ ฮะ What What ถ่ายอะ What the fuck Why ทำไมอ่ะด่าทำไมเนี่ย อ๋ออ้าว what the fuck กูผิดเหรอ ฮะ เขาปิ้งสองแล้วผมปิ้งสองนี่คือผมผิดเหรอ มึงไม่เล่นภาคหลักเหรอซอสมึงเล่นภาคนี้ทำไม เซิร์ฟเวอร์อะ แล้วมึงเล่นทำไมเกมนี้ มึงเล่นเกมอื่นวะถามว่ามึงที่ไหนเนี่ยคนที่ไหนเนี่ย ผมถามก่อนนะคนที่ไหนครับมึง <laughs> คนบ้านใดยังงงเลยสัตว์ คนร้อยเอสอะ <laughs> คนร้อยเอส อ๋อรัสเซีย แต่คนรัสเซียเล่นเกมนี้เยอะจริง คนรัสเซียเล่นเกมนี้เยอะจริงครับผมบอกให้ แล้วทำไมมาจับมาเจอกูวะ เชี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเล่นอยู่อะยูริเซียคอก็ได้เนี่ย โอ้ เดี๋ยวมันมาคุยกับพี่แน่มาคุยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องหรอกเซิร์ฟมันโดนแบนมันบอก sanction อ๋อเหรอ sanction นี่แปลว่าแบนอะไม่รู้แปลว่าอะไรอะคำนี้ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ ปูติน <laughs> กูสตีนนะ ยิงเข้าบอกปูติน power เดี๋ยวกูตอบ เวนโอ้ ปูติน power เหรอเดี๋ยวมึงโดนเศรษฐา power เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ปูติน power ปูติน power เหรอ มึง ปูติน power เหรอมึงโดนดิแม็กโทมิเน่อ่ะแม่งถ้าไม่เคยยิงใครมายิงมึงอ่ะ ถือว่าเป็นเกียรตินะ เจ้ารัสเซีย แต่มันไม่ใช่เดี๋ยวมันตามมาด่าผมใน ไอ้นี่ มันตามมาด่าผมใน ช่อง ไปแล้ว จบมาดิ แล้วกูหนีเลย มาบอกกู loser ผมทำอะไรให้มาถึงก็ด่ากูเลย fuck <laughs> เขามันเกรียนจังวะคนรัสเซียมันเกรียนขนาดนี้เลยวะผมถามเลยเหรอวะ ดูดิผมทำผิดเหรอเอ้าผมผิดตรงไหนอะอยู่ๆมาด่าเนี่ยผมเล่นเนี่ยแล้วมันด่าผมอะเอ้ามันผิดอะไรอะดูดิ <laughs> ดูมันไม่หยุดเลยเนี่ย เกรียนชิบหายหลังนรก อุ้ยผู้เล่นใหม่เหมือนกันนี่ว่า เชี่ยเวล12ผมเวล10เฮ้ยฟูวิลล่าใครเนี่ย ใครไม่อับดักหรือเปล่า คืออะไรจะล่อกันตรงนี้ได้เหรอ โอ้ย มีดักด้วยเหรอเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปก่อนหนึ่ง มาดักใส่กันนะเว้ย เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยยิงเสาแรกด้วยทำไมผมโดนง่ายจังวะ โดนง่ายจัง ชิบหายแล้วเป็นช่องเลยอ่ะโอ้ยรอยคีนเหรอ ผมนึกว่าจะใช้แบบว่าวัดกินอะไรเงี้ย ไม่ไหวกับแรงทอง ตึงมาเลยทำไงเนี่ยอะไรเนี่ยไม่คุมคอนซ่าเหรอ ไม่เฮ้ย ทำไมมัน ปั่นควายมาเท้าขวา ไม่เป็นไร มาดิวะ เงืมอ่ะสวัสดีครับน้องฟองเงืมอะไรกันนะ มาดิมาดิ มาตึงใส่หรอ โอ้ยผมไปไหนวะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะเว้ย ง่วงนอนแท้อะ เชี่ยทำได้ไง อุตส่าห์บังแล้วนะบังไม่อยู่ <laughs> อุ้ย โอ้โหอะไรวะ ไม่ไหวกับไทรอนมิงผมจะอ้วกว่ะ ดูกูไม่ไหวกับไทรอนมิง ฮะ โอ้รอเวลาอีกโอ้ย โหกระตุกแม่งกระตุกไปกึกกึกแต่ว่าอะไรครับได้อยู่ กระตุกจริงว่ะแสดงว่าไม่ได้แล้วผมว่าผมต้องหยุดอ่านแล้ว เฮ้ย ชนะเว้ยชนะเว้ย ตลกว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ครับ ชนะตอนนี้เพื่อขึ้นโปร2ครับโอ้โห แผนอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันจะยิงเขาซ้ายให้ได้เลยวะ เชี่ยมันยิงแรงมากเลย มันตกแถว ตกไหมตัวในไลฟ์ก่อน ออนไลน์ไม่กระตุกมาก เฮ้ยตัวนี้เหรออ๋อไม่เป็นไรได้อยู่ผมจะให้เมสันเมานะความเป็นจริงแล้วแม่งมาล้อตัวนั้นเฉย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ย โดนจนได้ มา ลูกากู ชากิลี่ซีซีวีเอสอี21+8ปีไหนดูแต่ที่ต้องหาสำคัญมากไหมต้องดูแลเป็นหลัก แต่มันก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนบางคนอาจจะชอบที่ stat สำคัญกว่า2เท้าแต่สำหรับผมนะ สำหรับผมเนี่ยครับผมให้2เท้าสำคัญกว่า stat เพราะว่า เวลาเล่นแล้วมันจะจ่ายบอลอะไรแบบนี้ดีกว่าครับ เวลาพลิกยิงบอลจังหวะมันต้องยิงเท้าซ้ายบอลจังหวะต้องยิงเท้าขวามันจะดีกว่าที่เป็น5-4ครับ พรุ่งนี้มาดิ ยอมครับแนวโน้มมาเต็ม แนวโน้มแปลว่าอะไรอ่ะ แนวโน้มคืออะไรเหรอครับถามว่า โน้มคืออะไรเหรอครับ คืออะไรอะแนวโน้ม สังเกตเวลาจ่ายครับจะไม่ผ่านอ่ะ รับทราบครับพี่ ครับพี่ ผม เกมช่วยผมครับพี่ เกมล็อก เกมมันล็อก ครับ เห็นปะ <laughs> เห็นปะ อย่าเล่นเยอะเลยถ้าพี่เล่นเยอะไปมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วดูแผนพี่ดิมันจะจ่ายผ่านยังไงอะ แผนอะไรก็ไม่รู้ อ่ะแล้วลูกนี้เข้าไหมอ่ะเป็นไง น่ะ ล็อกชัดๆบอกล็อกชัดๆเนี่ยผมเห็นเลย แบบมันไม่มีอะไร ชัดเจน <laughs> กูหลุดเลยชัดเจน โอ้โห พี่ ชัดเจนว่างั้น พี่ชาย อะไรของพี่เนี่ย พี่เขาต้องเล่นสองสั้นแสดงว่าพี่เขาโดนเกมล็อกไหนดูดิพี่เขาเล่นมากี่ตาแล้ว เอาโปร2แล้วครับ ผมว่าทีมเราก็พอใช้ได้นะไม่แย่ ถือว่าเป็นทีมเริ่มต้นที่ ดีระดับหนึ่งประมาณนี้แล้วกันเนาะวันนี้เขาน่าจะดวงไม่ดีโดนเกมล็อกยังอยู่โปรเขาเพิ่งเล่นเพิ่งสมัครใหม่ วันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุก donate ทุก follow ทุก subscribe นะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับรอบหน้าบอกไปเจอตัวแทนประเทศอ๋อ ก็เกินไป ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆครับเจอกันครับ